สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะ มาหากินเลาะบ้านทุกคน ใครไหมพ่อ ใครไหม ฮะ <laughs> ทิ้งตะกร้าให้เลยนะทุกคน มันติดต้นไม้อันนี้ที่มันเหลือนะเนาะ ไม่งั้นเขาเอาแล้ว โอ้ เอาตรงๆนะเฮ้ย มีความเหมย แล้วเซียนปราบมดแดง หึ เอามาแง่บ่ะเออเออ โอ้ว้า โอ้โอ้เอ็ดแบบมีเจ็บแท้เนาะ เอ็ดปาน <laughs> มันมีครบเจ็บแท้ มันต้องซื้อถุงมือบางๆเนาะ ไข่ใหญ่อยู่บ่บ่ ห้างนั้นได้สามีไข่บ่ คนเอาเหมือนไม่ถูกกัดนะ แต่คนยืนดูนี่ดิ เออ แต่ก็ทั้งเสียบทั้งร้อนแหละนะทุกคน อยากกินของสูงต้องอดทน อดกลั้น เออเออ อืมอืมอืม ไต่เดี๋ยวได้ ข้างป่าน้อยมันเด้สะ น่ะมันได้ป่าน้อยอยู่เลยเฮ้ย ไม่ได้ไข่อะไร โอ้ มีตัวเป้งเยอะแล้วเนาะ แต่ก็ได้อยู่เลย โอ้ได้อยู่พ่อน่ะ อืม โอเคได้พอกินอยู่นะ ได้พอแกงใส่ไข่ ใส่ผักหวานมา
เราอยู่
เก็บนี่เลย เก็บผักหวานไปแกงใส่ไข่มดแดง เฮ้ยเหยียบตะกร้าละอุ้ย นี่แหละค่ะ เราปลูกไว้ในบ้านอยากกินต้นไหนมาเก็บต้นนั้น สดๆทุกวัน ไม่ต้องขึ้นเขา เรามีไข่มดแดงแล้วเราก็จะหาผักหวานไปใส่ด้วย เราก็ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร อาหารตามฤดูกาลนะคะทุกคน เนาะถ้าช่วงหน่อไม้เราก็จะกินหน่อไม้ นี่เท่านี้ยอดพอดีกินนะทุกคน ถ้าให้มันยาวมันก็จะแก่ ให้มันเท่านี้แล้วพอดีเลย พอดีแบบต้องเด็ดเลยนะ เนี่ย ยอดพอดีสวยเลย มาดูตัวนี้พระเอกของงานเลย ยอดงามมาก สวยเลยนะนี่ สะท้อนแสงแดดยิ่งสวย ช่วงนี้เรายิ่งเด็ดมันยิ่งแตกยอดนะทุกคน ถ้าเราไม่เด็ดเนี่ยมันก็จะแก่ไปเลยทันที ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแตกยอด ช่วงผักหวานก็จะพา เอฟ ซี เก็บผักหวานนะทุกคน <laughs> ช่วงหาหน่อไม้ก็จะหาหน่อไม้นะ อีกหน่อยก็หน่อไม้นะคะ อ่า ที่เขาเรียกว่าไฟ ไฟลามอะ ไฟไหม้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน่อไม้หุ้นนะทุกคน หน่อไม้หุ้นเสร็จแล้วก็จะเป็นหน่อไม้ ไร่นะคะ หน่อไม้ไร่เสร็จแล้วก็จะได้กินหน่อไม้ไผ่กัน ก็เรื่อยๆนะคะ ทุกฤดูกาล เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ของกินตามฤดูกาล อืม ได้เยอะเลยทีเดียวนะทุกคน โอเค ได้พอแกง เดี๋ยวเราไปกินแกงด้วยกันนะ แกงแล้วค่ะ ไข่มดแดง ใส่ผักหวาน นี่อาหารบ้านๆเราเนาะ เขาเรียกว่า อาหารตามฤดูกาลนะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูผักหวานนะ แล้วก็ไข่มดแดง โอ้แซ่บอุดเลยรอบนี้ แซ่บมาก เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เอาเลยอย่าบอกใครเชียว ฮะ เอ้า แกงผักหวานค่ะจะแกงนานจนเกินไปมันก็เหลืองสิลูก อ๋อเหรอ <laughs> เอาก็แม่ตั้งหม้อไว้ตั้งนานแล้วไง น้ำเดือดแล้วแม่ก็ใส่เลย โอเค กลับมากินด้วยกันค่ะ